นี่โอ้ยฟูสะใจมากเลยค่ะ บอกเลยค่ะ กรอบทุกเส้นนะคะ นี่ส้มตำมา น้ำพริกหนุ่มมาจ้า เวลาทำแคปหมูนะคะ มันค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลา แต่เวลาที่เรากินอะคือมันเพลินไง มันกินแป๊บเดียวหมดชะไหนเลย เราจะทำน้อยๆได้อย่างไร สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ นี่เลยจ้าอะไรเอ่ยหนังหมูค่ะ วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันวิธีการทำแคปหมูง่ายๆ ได้เองที่บ้านนะคะ ฟูกรอบทุกชิ้นแน่นอนค่ะ และไม่จำเป็นที่จะต้องทอดในครั้งเดียวให้หมดเลยนะคะ สามารถเก็บเอาไว้ได้นานนมเลยนะคะ วัตถุดิบหลักก็คือหนังหมู แคบหมูไร้มัน การก็จะไม่ใช้มันเลย ก็จะใช้เป็นหนังหมูล้วนเลยจ้า ตามหนังอย่างเงี้ยที่มันไม่สะอาดอะใช้มีดค่ะ ขูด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 แล้วก็ขยำเกลือขยำแป้งมันนะคะ ล้างพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ ก็จะได้เอี่ยมๆอ่องๆแบบนี้นะคะ ประมาณ 4-5 กิโลได้นะคะ ของการวันนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเกลือค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือทำกันค่ะ เดี๋ยวการจะเอาหนังหมูอะค่ะ ไปต้มก่อนนะคะ ตั้งหม้อนะ หม้อวันนี้กันใช้ตูดซึ้งค่ะ ใหญ่ดี ใส่น้ำลงไปนะคะ ปิดฝา น้ำพอร้อนนะคะ พอแล้ว โดยการจะใส่เกลือค่ะ ลงไปในน้ำต้มนะคะ สักประมาณ1ช้อนค่ะ คนให้เกลือละลายก่อนค่ะ เอาค่ะ เราก็เอาหนังหมูอะค่ะ ใส่ลงไป นี่การต้องใช้ตูดซึ้งต้มนะ เพราะว่าหนังหมูการน่าจะอยู่สักประมาณ5กิโลได้นะ เราจะต้มแบบนี้ไปนะ ในระยะแรกที่ใส่หนังหมูลงไปน้ำยังไม่เดือดนะ กันจะใช้ไฟแรงสุดเลยค่ะ เร่งเพื่อให้น้ำเดือดนะคะ ขึ้นมาปิดฝาค่ะ จะช่วยให้เดือดเร็วขึ้นนะคะ เราก็จะต้มนะคะ ไปสักประมาณ 20 นาที ครบ 20 นาทีแล้วค่ะ อาจจะเลยนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะหนังหมูนะคะ ก็จะเป็นหนังหมูแบบใสๆแบบนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ การก็จะพอแล้วนะคะ ในการต้มหนังหมูของการปิดแก๊สเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นจากน้ำเลยจ้า พักไว้ให้เย็นค่ะ นี่ก็จะได้หนังหมูแบบนี้เนาะ น่าเอาไปยำเนาะ <laughs> จะต้มอยู่ประมาณเนี้ย 15-20 นาที แล้วแต่ใครจะโดนหนังหมูแบบ บางทีอ่ะหมูอ่ะมันสังเกตได้ไง เอาของการยุ่ยไปหน่อย หมูตัวเล็กหมูตัวใหญ่หนังหนาหนังบางนะคะ ต้องดูตรงนี้ด้วย ค่ะ ตอนนี้นะคะ การก็ผึ่ง อะไรนะ หนังหมูนะคะ ที่ต้มไว้ค่ะ จนเย็นแล้วนะ หั่นค่ะ เราจะหั่นเป็นชิ้นๆเนาะ มีการหั่นนะ เราจะหั่นเป็นเส้นๆแบบเนี้ย พอเวลาทอด พอเวลามันพองแล้วมันจะออกมาแบบสวยเป็นเกลียวเป็นเกลียวเลยนะคะ นี่ มันจะได้เป็นเส้นๆแบบนี้นะโอ้โห สวยเหมือนเอาไปสไลด์กับเครื่องเลยเนี่ยเวลาเขาทำขายอะเยอะๆอะมาหั่นมือแบบนี้มันไม่ทันกินหรอกเขาต้องใช้เครื่องสไลด์อะค่ะนี่ถ้าเกิดเรา <laughs> ทำกินเองนะ ออกกำลังกายค่ะหั่นมือไป พยายามให้เส้นเท่าๆกันเนาะมันมีผลต่อการทอดออกมาแล้วจะได้สวยๆน่ากิน เอาไปยำก็อร่อยนะคะต้มให้นิ่มหน่อยให้เปื่อยหน่อยนะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ สวยๆค่ะ ใครจะไปคิดเนาะพอเวลามันสุกออกมาเป็น แคบหมูอ่ะมันจะไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่งมันจะพองได้อ่ะนี่เลยค่ะ เวลาผ่านไป การก็หั่นหนังหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอ้าวแรกๆนะก็จะชิ้นสวยๆประมาณนี้ ครึ่งของครึ่งเซน พอมาหลังๆครึ่งเซนก็เอาแล้วอ่ะ <laughs> ค่ะหั่นได้ลักษณะนี้แล้วนะคะหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้ของการจะไม่ได้ไร้มันซะทีเดียวนะมันก็ยังจะมีแบบมันๆติดอยู่บ้างไม่เป็นไรค่ะนิดๆหน่อยๆนะคะ ประมาณ 3-4 โลอ่ะ4 กิโลกว่าๆได้นะเดี๋ยวตีสัก4 โลอ่ะประมาณนั้นนะคะนี่เลยเดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงรสชาติกันค่ะเห็นไหมที่เราไปซื้อกินกันอ่ะมันจะมีรสชาติออกเค็มๆนี่เลยค่ะปรุงรสชาติด้วยเกลือค่ะ2 ช้อนชา ใส่2 ช้อนชาพอการจะไม่ให้แบบมันเค็มเยอะไงเดี๋ยวเราจะปรุงอย่างอื่นต่อ แล้วก็จะมีความแบบกลมกล่อมกลมกล่อมด้วยเนาะตอนกินนะแน่นอนค่ะเขาใส่อยู่แล้วการมั่นใจ <laughs> ผงชูรสรสดีอ้าวค่ะวันนี้การเลือกผงปรุงรสค่ะเป็นผงปรุงรสนะคะประมาณสัก2 ช้อนเนาะจะใส่เยอะการใจไม่ถึง2 ช้อนชา <laughs> เกลือก็2 ช้อนชานะคะแล้วก็ผงปรุงรสนะคะ2 ช้อนชาเดี๋ยวตกใจการบอก2 ช้อนนึกว่า2 ช้อนกินข้าวช้อนใหญ่ๆนั้นไม่ใช่นี่ช้อนชานี้ค่ะการบอกแล้วค่ะว่าการใจไม่ถึง <laughs> กับพวกผงปรุงรสผงชูรสค่ะใครจะปรุงเพิ่มนอกเหนือจากการก็ได้นะเสร็จแล้วการจะมาเพิ่มความหอมนะคะด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ เดี๋ยวโอ้ยซีอิ๊วขาวตวงบนช้อนชาเดี๋ยวไม่รู้เนาะเดี๋ยวแป๊บนึง มันก็จะออกเค็มๆอ่ะเนาะ เค็มๆหอมๆใส่สัก3 ช้อน อ่ะ4 ช้อนอ่ะ มันจะให้สีสันด้วย ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะเค็มเกินไปปริมาณที่การใส่นะทั้งเกลือทั้งผงปรุงรสนะคะแค่ใช้ปริมาณช้อนชานะไม่ได้ใส่เป็นช้อนกินข้าว เคล้าให้เครื่องปรุงอะค่ะ ซึม พอใส่ซีอิ๊วขาวมันหอม หอมซีอิ๊วขาวเห็นไหมเยอะเลยกันบอกแล้ว อย่าทำน้อยๆแดดจะมีตากไหม <laughs> นี่แหละค่ะสำคัญตอนตากนี่แหละ เคล้าให้เกลือละลายให้ทุกอย่างนะคะ ละลาย เข้ากันนะคะ ชิมได้นะคะ รสชาติปรับชิมได้เราแอบชิมได้เพราะว่าหนังหมูนี่ก็สุกแล้ว การชิมแล้วไม่เค็ม พอดีค่ะพอดีเลย ได้อยู่ค่ะ โอเคประมาณนี้ แต่หอมมากเลยอ่ะ เราจะใส่พริกไทยป่นเพิ่มไปด้วย นี่ค่ะโรยพริกไทยป่นเข้าไปด้วย มันจะให้ความหอม ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ทำเหมือนหมูกระจกเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ มันจะหอมหอม ปรับแต่งได้ค่ะเอาของการเป็นแนวทางไว้นะคะ เราเห็นการใส่แล้ว มันขัดใจจังเลยมันไม่สะใจอย่างเงี้ยเอาจัดการเลยจ้า คือทำกินเองอะค่ะจัดให้ได้ดั่งใจเราเลยนะคะค่ะเอาค่ะประมาณนี้นะคะ ไปเดี๋ยวไม่ทันแดดการจะรีบเอาไปตากนะคะก็หาเป็นนะการก็จะใช้กระมังเดิมของการที่มีอยู่นี่แหละ กระมังรูๆแบบนี้ค่ะเป็น ตะแกรงแบบนี้ค่ะ กระจายกระจายให้ดีเลย แล้วก็เอาไปตากถ้าตากแดดเดียววันเดียวไม่แห้งตาก2แดด2วันถ้า2วันยังไม่แห้งตาก3วัน <laughs> ตากไปค่ะตากให้มันแห้งนะคะต้องแห้งจริงๆอ่ะถึงจะ กรอบฟูนะเหมือนที่เขากินเหมือนที่เขาทำขายกันนี่แหละค่ะแค่นี้ละค่ะเดี๋ยวการก็จะเอาแคบหมูนะคะเอาไปตากแดดค่ะไปค่ะเดี๋ยวการต้องรีบก่อนเดี๋ยวแดดหมดค่ะผ่านมา2วันค่ะนี่นะคะแคบหมูค่ะ <laughs> หนังหมูนะคะที่การเอาไปตากแดดนะคะนี่เลยก็จะได้แห้งประมาณนี้นะคะถามว่าแห้งประมาณไหนพยายามให้ได้แห้งมากที่สุดนะคะนี่เลยค่ะการตากนะคะแดดจัดๆสักประมาณ2วันนะคะก็จะแห้งนะคะในลักษณะแบบนี้ค่ะมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะจำเป็นมากๆเลยค่ะจะต้องทำขั้นตอนนี้ค่ะเตรียมกระทะนะคะใส่น้ำมันค่ะ ใส่น้ำมันสำหรับทอดนะคะน้ำมันจะค่อนข้างเยอะหน่อยนี่ ก็ไม่ต้องเยอะมากอะเนาะค่ะใส่น้ำมันลงไปนะคะไม่ต้องให้ร้อนนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะก็จะเอาหนังหมูอะค่ะที่เราเก็บมาใหม่ๆนะคะ ลองแบ่งดูเนาะนี่เลยใส่ลงไปในน้ำมันแบบนี้เลยค่ะ หลายๆคนพอเก็บมาปุ๊บก็เอามาทอดเลยใช่ไหมคะแล้วก็กินเลยไม่ได้ค่ะก่อนที่จะถึงขั้นตอนนั้นนะคะต้องมีขั้นตอนนี้ก่อนก็คือการเอาหนังหมูอะค่ะเอามาต้มในน้ำมันแบบนี้นะคะเรียกว่าเป็นการต้มหรือเป็นการเจียวนะคะเนาะเรียกเป็นการเจียวในน้ำมันดีกว่าเนาะเพราะว่ามันเจียวอันนี้ยังไม่ใช่ว่าเป็นการทอดจริงนะคะ หากระมังหาหม้ออะไรอะค่ะเตรียมไว้ด้วยนะคะ ต้องคนค่ะต้องคอยคนต้องคอยขยับนะคะน้ำมันร้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะใช้ไฟกลางค่ะการจะใช้ไฟกลางๆนะคะเนี่ยค่ะ เขาจะเริ่มเปาะแปะเปาะแปะเป็นสีขาวๆนะคะ นี่จากหนังหมูนะคะมันจะเปลี่ยนเป็นสีขาวเลยค่ะ นี่ทยอยใส่ก็ได้ค่ะทีละน้อยๆเนาะไม่จำเป็นที่จะต้องใส่เยอะค่ะ เนี่ยค่ะจะเริ่มแตกแบบก็แก้ก็แก้แบบนี้นะคะ ค่ะประมาณนี้ค่ะตักขึ้นเลยค่ะ ตักขึ้นนะคะแล้วก็แช่น้ำมันไว้นะคะ เนี่ยนะคะก็การก็จะตักขึ้นนะคะแล้วก็เอามาแช่ในน้ำมันแบบนี้ไว้ค่ะพักไว้ก่อนนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะแล้วการก็จะทอดต่อนะคะ ทีนี้น้ำมันร้อนละ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆได้ค่ะ ทอดให้พองให้ฟูแค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะอย่าเพิ่งให้แบบฟูเยอะ ค่ะเนี่ยค่ะพอปูดๆเป็นสีขาวๆแบบนี้ค่ะ เราก็ตักขึ้นเลยค่ะอย่าเพิ่งให้ฟูสุดนะคะ แล้วก็พักใส่กระมังไว้ค่ะ แช่น้ำมันไว้นะคะ ค่ะนี่นะคะแคบหมูที่ผ่านการทอดก่อนรอบแรกนะ แล้วก็ใส่ น้ำมันปาล์มนะคะใส่ลงไปเอาให้ท่วมนะ ให้ท่วมแคบหมูเลยค่ะน้ำมันนะคะไม่ต้องเสียดายเนาะว่าโอ้น้ำมันเยอะจังเนี่ยค่ะพอตอนเราจะทอดนะเราก็ใช้น้ำมันนี้แหละค่ะไปทอดได้ เนี่ยการจะแช่ทิ้งไว้แบบเนี้ย สักประมาณ1คืน ค่ะ ถ้าเกิดใครแบบว่าอยากกินเร็วๆอะค่ะก็คือแช่น้ำมันทิ้งไว้ให้เย็นรอให้เย็นสนิทนะสัก 2-3 ชั่วโมงนะ4 ชั่วโมงแล้วก็เอามาทอดผ่านมา1คืนค่ะนี่ก็จะได้เป็นน้ำมันแบบนี้เลยนะคะแช่อยู่ไปค่ะเดี๋ยวเราไปทอดจริงกันเลยค่ะโดยที่การจะใช้น้ำมันที่แช่หมูนี่นะคะเอามาทอดค่ะ ค่ะการก็ตั้งกระทะนะคะแล้วก็นี่เตรียม เป็นถาดเป็นกระด้งหรืออะไรก็ได้ค่ะแล้วก็ปูกระดาษซับมันไว้นะคะแบบนี้ค่ะเทน้ำมันออกเนาะ รินน้ำมันออก โอเคค่ะประมาณนี้เนาะ มาค่ะ ติดแก๊สจ้า เปิดไฟแรงสุดเลยค่ะการจะตั้งให้น้ำมันร้อนจัดไฟแรงนะคะน้ำมันร้อนจัดกันเบาไฟลงค่ะเหลือไฟกลางค่ะค่ะเวลาใส่นะใส่ทีละน้อยๆค่ะการจะใส่ลงทีละแค่นี้นะคะลงไปเลยค่ะ ไฟกลางค่ะอันนี้ใช้ไฟกลางๆได้เลยนะเพราะว่าน้ำมันร้อนได้ที่แล้วเนี่ยค่ะกดค่ะ กดแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะสวยๆกันมาเลยค่ะทอดกันแบบเต็มกระทะไปเลยนะคะ ขนาดของเส้นนะแล้วก็รูปลักษณ์การหั่นนะคะไม่จำเป็นที่ต้องเหมือนกันก็ได้จะให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ นี่ทอดแป๊บเดียวเองค่ะ ฟูฟ่องเลยค่ะ นี่ส้มตำมาน้ำพริกหนุ่มมาจ้า ค่ะเดี๋ยวการจะทอดต่อนะคะ กระทะ2-3มาเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ไฟแรงสุดแล้วนะคะ ใช้ไฟกลางๆได้เลยค่ะ เพราะว่าน้ำมันมันร้อนได้ที่แล้วนะคะ นี่มันก็จะฟูแบบนี้เลยนะคะ กดค่ะ ใช้วิธีการกดเนาะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดไฟแรงตลอดนะ เดี๋ยวน้ำมันมันจะดำเร็ว เนี่ยค่ะ เราทำกิน นี่โหยฟูสะใจมากเลยค่ะ นี่พองทุกเส้นค่ะ กรอบทุกเส้นเช่นกันจ้า ทอดง่ายๆกันไปเลยนะคะ แคปหมูร้อนๆจ้า ฟูกรอบทุกเส้นค่ะ อร่อยแน่นอนจ้า ค่ะ เดี๋ยวการจะให้ดูความกรอบนะคะ นี่เลยค่ะ ความกรอบนะ เดี๋ยวหาว่าการโม้ นี่กรอบนะคะ หักกันได้แบบง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ กรอบแน่นอนจ้า นี่ อ้าว เคี้ยวให้ฟังนะคะ นี่ค่ะ 1 2 3อีกคำอีกชิ้น บอกเลยค่ะ กรอบสะเทือนซอยแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดทำเยอะเกินนะคะ อันนี้การแบ่งทอดครึ่งหนึ่ง อันนี้ยังเหลือนะคะ ยังไม่ได้ทอด ให้เก็บไว้นะคะ แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ เก็บไว้แช่น้ำมันแบบนี้นะคะ พอเวลาจะกินเราก็เอามาทอดกินแบบใหม่ๆร้อนๆได้เลยค่ะ นี่เลย นี่เลยค่ะ ก็จะได้แคบหมูแบบฟูๆกรอบๆแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ ทำกินเองง่ายๆค่ะ รับรองค่ะ มีความหอม มีความกรอบ มีความใหม่นะคะ ไม่เหม็นหืนแน่นอนจ้า